รู้สึกประมาณ ปี57 57ป่ะ57 64เดือนพฤษภาเราไม่เจอกัน วันนั้นมาวันนี้เจอกันใหม่ ก็มีข่าวใหม่ๆจะมาบอก พวกชาวหมักเราทั้งหลาย ย่อมรู้ว่าโควิด -19 นั้น สู้สมุนไพรไทยไม่ได้ ชาวหมักย่อมรู้ดี ต่อสู้ได้เสมอ ไม่หนี โควิดขี้เลื้อน จิ๊บจิ๊บ เรื่องเล็กๆเรื่องเด็กๆไม่เกินสมุนไพรไทย ที่รู้จักใช้ให้เป็น เพราะฉะนั้น เราอยู่ประเทศไทยแสนมีความสุขแสนจะดี ทุกอย่างตอนนี้มันก็ จะเดือดร้อนกันนิดหน่อย เกี่ยวกับบ้านเมือง มันประสบภัยเล็กน้อยเกี่ยวกับโควิดตื่นเต้นกัน เยอะแยะมากมาย ก็ใช้จ่ายเงินเยอะหน่อย เพราะนั้นพวกเราประชาชนชาวหมักทั้งหลาย เราก็ต้องประหยัดประหยัดกัน ตอนนี้ก็ วิธีหากินคนก็บอกหากินยาก ข้าวยากหมากแพง ข้าวไม่แพงหรอก ข้าวเปลือกแพงแต่ข้าวเปลือกไม่แพง กิโลละ5 บาท ข้าวสาร5 กิโล290 บาท หอมหอมหอมแต่เวลามาซาวแล้วหุงแล้วกลิ่นจางไม่หอม ไม่เหมือนอย่างที่เราปลูกเองใช้น้ำหมัก ราดเข้าไปไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่เคมีไม่ต้องใส่ใดๆทั้งสิ้น แล้วข้าวก็จะงอกงาม มาสังเกตบ้างไหมชาวบัก เวลาข้าวขึ้นสวยสวยกำลังพิ้ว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 พอหว่านปุ๋ยปั๊บแป๊บเดียวหญ้าขึ้นสูงเกินข้าวแล้วก็มีหญ้าแปลกๆเขาเอาเม็ดหญ้า มาใส่ไปในปุ๋ย แล้วก็มาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็มากินข้าว ก็ไม่สนุกเท่าไหร่เพราะนั้นป้าเช็งกะว่า ใครอยากทำนา ป้ามีที่อยู่ 2,800 กว่าไร่ ที่อยุธยาและอ่างทอง ก็กะว่าจะไปทำให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วใครจะจองปลูก คนละไร่สองไร่มาเป็นเจ้าของได้ป้าเช็งให้ แล้วป้าเช็งจะรับซื้อสินค้านั้นๆด้วย ก็โทรศัพท์เข้ามา หาคุณโอก่อนก็ได้จะสมัคร คุณโอก็เบอร์โทรศัพท์อะไรแจ้งมาเลย คุณโอถ้าคุณโอไม่รับก็เรียกอีโอก็ได้นะ คงไม่เป็นไรมั้ง ฮะ
เดี๋ยวปักหมุดบอกเบอร์ให้
อะไรนะ
เดี๋ยวปักหมุดบอกเบอร์ให้ครับปักหมุดบอกเบอร์
อ๋อปักหมุดไปให้เหรอ อ๋อปักหมุดไปให้ เราก็ถามทีมงานเขาบอกปักหมุดไปให้ปักหมุดไปให้ก็คอยดูแล้วกันเดี๋ยวคุณโอเขาก็จะบอกให้ว่า ทำอะไรตรงไหน ก็ทำนาก็กะจะทำสัก500 ไร่ก่อน ขุดล้อมรอบเลยเป็นคันให้ใหญ่แล้วภายในก็คนละไร่คนละไร่ละไร่ไร่จะปลูกอะไรบอกมาป้าเช็งรับซื้อหมด วันนี้นี่เกษตรกรนี่มาดู โอ้โหหมักไม่หวัดไม่ไหวนี่มาถ่ายให้ชัดๆหน่อยสิเนี่ยสตรอเบอรี่เป็นคันรถเลยมาให้ป้าเช็งหมัก ไม่เสียสตังค์เข้ามาให้ป้าแต่ป้าก็ซื้อน้ำตาลซื้อถังไม่หวัดไม่ไหว หาถังก็ยากตอนนี้ ก็ต้องหาถังอย่างมีหัวเชื้อที่รับประทานได้ ไอ้ที่ใส่เคมีก็จะลำบากป้าก็ใส่ถัง130 ลิตรเต็มไปหมด ไม่มีที่จะไว้แล้ว ก็มาขามป้อมเมยเลยสารพัด ตลาดเขาขายไม่แพงก็ซื้อเข้ามาหมักเถอะช่วยๆกันแต่หมักแล้วไปขายที่ไหนอย่าไปคิดขาย คิดสุขภาพของตัวเราก่อน ก็ดูวันนั้นกับวันนี้ป้าเช็ง ปี63ป้าเช็งเดินขาปัดแล้วไปไม่ไหวแล้ว แล้วจะไปอยู่เฉยทำไม ของที่เรามีอยู่ก็เอามาใช้ให้ได้ผล ได้ผลจริงๆแล้วก็มีหลาย ความรู้เยอะแยะ เดี๋ยวก็จะไปติดตามให้ถามดูป้าเช็งพูดเองเดี๋ยวหาโฆษณาขายอีกไม่ขาย พูดไปก็ขี้เกียจติดคุก ติดมา2 ทีแล้ว ติดคดีฉ้อโกงอันนึง ใครโกงใครก็ไม่รู้ นะ แต่ติดอีกอันก็น้ำหมัก ก็ไม่เป็นไรก็ไปเรียนรู้ในคุกมาก็ค้นหาว่าติดไปจริงติดจริงๆ เดินคานด้วยนะใช้เข่าคุกเข้าไปหาเจ้าหน้าที่นะ ไม่ใช่ธรรมดา ทำปฏิบัติตามหน้าที่เป๊ะ ไม่ว่าแต่ก็เข้าไปจัดระเบียบในคุกให้เขา คุกหนึ่งมีส้วม2 อัน ขี้อันหนึ่งเยี่ยวอันหนึ่ง เวลาก็ดูหนังกันพอ3 ทุ่มปั๊บก็ตีกันเอ๊ะมันตีกันทุกวันทำไงวะ ป้าเช็งก็เลย ตามสบายก็พอหนังจะเลิกหัวค่ำเขาดูหนังดูอะไรป้าเช็งก็หลับไปหน่อยนึงเสร็จแล้ว พอใกล้ๆ3 ทุ่มหรือนั่งเขียนหนังสือเขาทำอะไรป้าเช็งก็ ดูงานของป้าเช็งเขาก็ดูหนังของเขาพอเขาเลิกก่อนเลิกปั๊บ10 นาทีป้าเช็งจะไปยืนหน้าห้องน้ำอ้าวใครปวดไปป้าเช็งต่อคิวใครปวดไปก็เลิกตีกันตีกันอยู่ 2-3 วันป้าเช็งไปจัดเรื่องส้วมให้ 140 กว่าคนส้วม2 อัน เวลาเข้าเขาเข้าพร้อมกัน เขาไม่มีเข้าก่อนอะไรกันแล้วแย่งกันแล้วตีกัน บางคนก็ไปอะไรต่ออะไรเยอะแยะ ก็รู้เรื่องรู้ดี นัก สารพัดมีในคุก ก็นั่งคุยกันก็แลกเปลี่ยนความรู้ได้หลายๆเรื่อง อันนั้นแล้วก็มาคุยกันนอกรอบอีกทีนึงแต่วันนี้ เนี่ยเยอะมาก ต้องมาปั่นแล้วก็เอามาถวายพระ เปรี้ยวสตรอเบอรี่มาเป็นคันรถ2 คันรถวันนี้ มะขามป้อมยุติทั้ง2 วัน จากตลาด ห้องเย็นเข้ามาให้ ก็เรื่องหนึ่งตอนนี้ถ้าชาวหมักเราใครอยากนี่เรื่องหนึ่งเรื่องไปแล้วนะ คือเรื่อง จะทำที่สมัครกับคุณโอมาแรงนี้ป้าเนี่ยไม่นานเนี่ยเดี๋ยวป้าทำตลาดเสร็จป้าก็จะไปทำเรื่องนา ไม่ได้หายไปไหนไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดเลยทำแต่งานมากกว่าที่ออกรายการอีกเพราะว่าวิ่งลอกไปหลายแห่ง ป้าจะทำนาทำคันนาล้อมสัก500 ไร่ แล้วก็ มันจะทำสำเร็จเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลย ตอนนี้เสร็จแล้วก็ แหมมันบัญชาให้ป้านั่งตรงนั่งไงว่าจะตรงนั่งเงี้ยเหรอนั่งอย่างเงี้ยนะ เหรอ อ๋อบัญชาการให้ป้านั่งตรงนั่งเอ๋อ๋อมองกล้อง มองกล้อง อ๋อมองกล้องก็มองกล้องนะ ดูนั่งในตรงเอาแม่เขาสั่งแม่โอเขาสั่งแม่โอ แม่โอเขาสั่งให้ป้านั่งตรง <laughs> เอางี้แล้วก็ <coughs> ใครจะคิดค้าขาย ก็โทรไปหาคุณโอก็แล้วกัน ก็มีตลาดวังน้อย ตลาดบ่อวิน ตลาดมาบยางพร แต่ตลาดอ่างทองคงจะช้าหน่อย มีที่แล้วแต่ไม่มีมือจะไปทำ อยู่หน้าถนนพหลโยธินทางนั้น ทางจะไปเหนือออกเหนือไปอีสานมีหมด ใครจะสมัคร มาค้าขายป้าไม่คิดค่าเช่าแพงคิดถูกๆสำหรับให้คนหากิน ก็เอาแต่พอได้ต่างคนต่างมีรายได้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่ป้าก็จะออกทุนก่อน ว่าจะทำยังไงแต่ตอนนี้เงินกูก็ล่อยหลอก็มีแต่เงินกู้ ก็จะช่วยอะไรกันก็ไม่ได้มากนักแต่ก็เผลอก็ถูกหลอกอยู่เรื่อยประจำแต่ก็เอาเหอะคิดว่าเล่นไพ่เสียไม่มีปัญหา แต่ว่า จะซื้อของไปขายก็มีบริษัท คิวฟู้ดอินเตอร์เทรด ขายพวกขนมอบกรอบอบแห้งทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมีหมด นะแล้วก็เสร็จแล้วก็บริษัทนิพิษการ เขาก็ ขายส่งสินค้าประเภทขายส่งทุกชนิดเลย แบบที่ห้างใหญ่ๆไอ้ตามห้างใหญ่ๆเขามีขายทุกชนิด สั่งเขาได้ ราคายุติธรรม เพราะรับมาเองขายส่งอยู่ในนิพิการเพจอะไรเดี๋ยวก็ถามคุณโอเขาดู เพราะ อยู่ๆคุณโอเขาก็มาให้ป้าเช็งออกรายการออกก็ออก เขาจะให้ป้าเปลี่ยนเสื้อบอกเอ้ยสไตล์ป้าเช็ง ห้ามสั่งเรื่องแต่งตัว เรื่องหวีผมก็ผมของฉันอย่างนี้หน้าตาฉันเป็นอย่างนี้ไม่ต้องแต่งแล้วพ่อแม่ให้มาไงก็อย่างนั้นแหละ แล้วก็เสื้อนี่ก็100 เดียว นะซื้อจากนิพิการน่ะ100 เดียว แต่เขาส่งเขาคงส่งไม่ถึงอ่ะ แต่ป้าเช็งขี้เกียจจะไปต่อรองเขาปรากฏว่าเขาก็ไม่เอาสตังค์ให้มา10 ตัวแม่ใส่เพลินเลย ปกตินะป้าจ้างเขาตัดแต่ตัวนะค่าแรงอย่างเดียว 2-3 พันบาท เสื้อที่ใส่ แล้วก็ต่อมาก็คุณอ้อยเสื้อมัมเขาก็เอามาให้ทุกปี แล้วก็ นับไม่ถ้วนเป็นร้อยๆตัว ซ้ำๆซากๆเหมือนกันเหมือนก็ใส่เสื้อตัวเดียวนี่ก็เหมือนกันให้มา10 ตัวใส่สบายหน้าหนาวลมก็ไม่เข้าเย็น ก็หน้าร้อนมันก็เย็นหน้าหนาวลมก็ไม่เข้าก็ใส่สบายๆตัวละ100 เดียวสั่งได้ที่นิพิษการเบอร์โทรศัพท์เขา 097 136 1453 ป้าเช็งไม่เกี่ยวข้องตรงนี้ไม่ได้กำไรเขาหรอก เห็นเขาขยันทำกินก็ส่งเสริมเข้าไป ก็ถ้าจะค้าส่งได้ ก็ อยู่ที่ตลาดสินไพบูลย์ปากเกร็ด ด้านในก็รู้สึกจะปลายเดือนนี้แหละเขาจะเริ่มเอานำสินค้าเข้ามาขายส่งใครจะต้องการซื้อของพวกขบเคี้ยวสารพัด หรือเครื่องใช้ไม้สอยอะไรก็ตาม จะมีในตรงนั้น ก็ติดตามถามเขาดูก็แล้วกันเดี๋ยวคุณโอเขาก็จะบอกรายการป้าเช็งคงไม่บอกตรงนั้นไม่ติดตามเพราะงานลกหัว ก็งานที่จะตั้งทำก็ต้องบอกชาวหมักทั้งหลายคิดถึงทุกๆคนนะจ๊ะ ขอบคุณที่รักป้าเช็งและยังคิดถึงป้าเช็งป้าเช็งก็คิดถึงทุกๆคนแต่ไม่รู้จะทำไงเวลามันย่างเข้ามาหลายหลายปี อาการมันก็ชัก เหลือน้อยอายุมันเหลือน้อยคนนั้นไปแล้วคนนี้ไปแล้วเหลือเราจะไปเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยเพราะนั้นต้องรีบทำงานให้มันจบ แล้วจะไปไหนก็ไปเหอะไม่ห่วงใยหรอกป้าเช็งไม่ห่วงไม่เสียดายชีวิต แต่เพียงแต่เสียดายกลัวงานไม่จบ เพราะนั้นจะรีบทำงานให้จบจึงไม่มีเวลายุ่งกับใครก็วันนี้ก็ออกรายการท่านนี้นะจ๊ะขอบคุณมากทุกๆคนจ้าชาวหมักที่รักจ๋า